ยินดีต้อนรับสู่โรงเรียนเทศบาล 2วัดอ้อมใหญ่ค่ะ
โรงเรียนเทศบาล 2 วัดอ้อมใหญ่ นครราชวิทยาคาร สังกัดเทศบาลตำบลอ้อมใหญ่ ตั้งอยู่เลขที่ 23 หมู่ 5 ตำบลอ้อมใหญ่ อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม มีเนื้อที่ 8 ไร่ 28 ตารางวา ภายใต้การบริหารงานของนายณัฐวุฒิมุ่งเสรี ผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาฐานะผู้อำนวยการเชี่ยวชาญ โรงเรียนเทศบาล 2 วัดอ้อมใหญ่ นครราชวิทยาคาร จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นปฐมวัย ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 จำนวน 25 ห้องเรียน มีจำนวนนักเรียน 706 คน จำแนกเป็นระดับปฐมวัย 195 คน ระดับประถมศึกษา 511 คน มีพนักงานครูและบุคลากรทางการศึกษา 34 คน จำแนกเป็นข้าราชการครู 17 คน ครูอัตราจ้าง 15 คน ผู้ช่วยเจ้าหน้าที่การเงินและบัญชี 2 คน วิสัยทัศน์โรงเรียนเทศบาล 2 วัดอ้อมใหญ่ มุ่งพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณธรรม นำความรู้ สุขภาพดี มีจิตสำนึกในความเป็นไทย มีความสามัคคี เป็นคนดี คนเก่ง น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อการดำรงชีวิตได้อย่างมีความสุข วิสัยทัศน์โรงเรียนเทศบาล 2 วัดอ้อมใหญ่ มุ่งพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณธรรม นำความรู้ สุขภาพดี มีจิตสำนึกในความเป็นไทย มีความสามัคคี เป็นคนดี คนเก่ง น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อการดำรงชีวิตได้อย่างมีความสุข โรงเรียนเทศบาล 2 วัดอ้อมใหญ่ ได้รับการประเมินจากสำนักงานสิ่งแวดล้อมภาค 5 จังหวัดนครปฐม เป็นโรงเรียนปลอดขยะ เมื่อปีพุทธศักราช 2561 และยังส่งเสริมการจัดการศึกษา เพื่อน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร มาประยุกต์ใช้ในการดำเนินชีวิต ให้แก่บุคลากรทางการศึกษา นักเรียน ตลอดจนผู้ปกครองและชุมชนมีส่วนร่วม ทั้งยังส่งเสริม บ่มเพาะ ปลูกฝังจิตสำนึกให้ใส่ใจสิ่งแวดล้อม โดยมีกรอบแนวคิดการจัดการขยะในโรงเรียน โดยใช้หลัก 3 RS โรงเรียนเทศบาล 2 วัดอ้อมใหญ่ มีการดำเนินโครงการโรงเรียนปลอดขยะอย่างต่อเนื่อง โดยสรุปผลการดำเนินงานดังนี้ 1. ด้านนโยบาย การสนับสนุนและแผนการดำเนินงาน โรงเรียนเทศบาล 2 วัดอ้อมใหญ่ จัดทำโครงการปลอดขยะรักษาสิ่งแวดล้อมขึ้น เพื่อสนองตามนโยบายของกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อม กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม โดยวางแผนดำเนินการ ได้จัดทำน้ำหมักชีวภาพจากเศษอาหารที่เหลือจากการรับประทานทำให้ได้น้ำหมักชีวภาพนำมาใช้ในการเกษตร แปลงสาธิตนาข้าว และใช้ในชุมชน มีการนำเศษวัสดุเหลือใช้มาผลิตเป็นสื่อการเรียนการสอน ซึ่งคณะครู ผู้ปกครอง หน่วยงานท้องถิ่นเทศบาลตำบลอ้อมใหญ่ ให้การสนับสนุนเป็นอย่างดีในทุกๆด้าน ทำให้สภาพแวดล้อมในโรงเรียนมีสิ่งแวดล้อมที่ดี แม้จะอยู่ในชุมชนที่มีโรงงานแวดล้อม นอกจากนี้ทางโรงเรียนได้นำหลัก 3 RS คือ Reduce Reuse Recycle มาใช้เป็นกรอบแนวคิดในการดำเนินงาน มุ่งเน้นให้นักเรียนรักษาสิ่งแวดล้อม มีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมต่างๆ เช่น การทิ้งขยะ คัดแยกขยะ การทำน้ำหมักชีวภาพจากเศษอาหาร การรับผิดชอบทำเขตบริเวณพื้นที่ที่รับผิดชอบ แม้ทางโรงเรียนได้ขาดแคลนนักการภารโรง แต่นักเรียนทุกคนมีจิตสำนึกร่วมกันรักษาความสะอาด ทำให้สภาพแวดล้อม ภูมิทัศน์ภายในบริเวณโรงเรียนสะอาดตา ร่มรื่นอย่างยั่งยืน โดยมีแนวนโยบายการลดปริมาณขยะ ให้ยึดแนวหลัก 3 RS เช่น Reduce Reuse Recycle ซึ่งสามารถจำแนกกิจกรรมต่างๆได้หลากหลายกิจกรรมในการลดปริมาณขยะภายในโรงเรียนดังนี้ 1. กิจกรรมการประดิษฐ์สื่อรีไซเคิลจากวัสดุเหลือใช้ ประกวดชุดรีไซเคิลในงานวันวิทยาศาสตร์ 2. กิจกรรมทิ้งขยะให้ถูกถัง หนูน้อยตาวิเศษ ซึ่งนักเรียนจะเริ่มจากการทิ้งขยะให้ถูกถังในห้องเรียนของตนเองก่อน เพื่อปลูกฝังลักษณะนิสัยที่พึงประสงค์แก่นักเรียน และมอบรางวัลในโครงการเด็กดีสีอ้อมใหญ่ ในการที่นักเรียนมีจิตอาสา รักษาสิ่งแวดล้อม ทำความดี ช่วยคัดแยกขยะ โดยคัดจากตัวแทนห้องเรียนแต่ละห้อง 3. กิจกรรมลดขยะอินทรีย์ในโรงเรียน การทำน้ำหมักชีวภาพจากเศษอาหาร ตราโรงเรียนเทศบาล 2 วัดอ้อมใหญ่ 4. กิจกรรมขยะเพิ่มมูลค่า โดยนำขยะรีไซเคิลและน้ำหมักชีวภาพ จัดจำหน่ายให้ชุมชน ผู้ปกครอง และผู้ที่สนใจในงานเปิดโลกวิชาการ และงานวิชาการต่างๆ นอกจากนี้สถานศึกษามีแผนการดำเนินงานโรงเรียนปลอดขยะ โดยจัดเป็นโครงการกิจกรรมต่างๆ 2. กระบวนการส่งเสริมความรู้ ความเข้าใจ และการมีส่วนร่วมจัดการขยะ สถานศึกษามีการพัฒนาผู้เรียนและส่งเสริมความรู้ ความเข้าใจ โดยบูรณาการสอดแทรกในการเรียนการสอนตามรายวิชาต่างๆ โดยจัดทำเป็นแผนการจัดการเรียนรู้แบบบูรณาการการเรียนการสอน รวมทั้งพัฒนาผู้เรียนด้านการจัดการขยะที่ต้นทาง โดยใช้หลักการดังนี้ 1. Reduce ลดการใช้ 2. Reuse การใช้ซ้ำ และ 3. Recycle การนำกลับมาใช้ใหม่ กิจกรรมการเรียนการสอนเรื่องการอนุรักษ์ธรรมชาติ บูรณาการในแผนการจัดการเรียนรู้ การทำกิจกรรมบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ กิจกรรม Big Cleaning Day นักเรียนและคุณครูร่วมกันทำความสะอาดในห้องเรียนและโรงเรียน กิจกรรมรีไซเคิลแปลงร่าง นำสิ่งของเหลือใช้มาประดิษฐ์เป็นสื่อการเรียนการสอน กิจกรรมน้ำหมักผักสวนครัว นักเรียนร่วมกันทำน้ำหมักชีวภาพใช้แทนสารเคมี มาปลูกผักสวนครัว ด้านการมีส่วนร่วมของภาคส่วนต่างๆภายนอกโรงเรียน โดยโรงเรียนมีหน่วยงานที่ให้การสนับสนุน ได้แก่เทศบาลตำบลอ้อมใหญ่ ซึ่งเป็นหน่วยงานต้นสังกัดที่เข้ามามีส่วนร่วม เช่น การเข้าร่วมโครงการพัฒนาส่งเสริมเพิ่มประสิทธิภาพ และร่วมกันทำความสะอาดให้กับโรงเรียน เป็นต้น โรงเรียนเทศบาล 2 วัดอ้อมใหญ่ นครราชวิทยาคาร มีการดำเนินกิจกรรมที่ส่งเสริมความรู้ ความเข้าใจในการกำจัดขยะมูลฝอยภายในโรงเรียน เพื่อมุ่งสู่โรงเรียนปลอดขยะ ด้วยการจัดแหล่งเรียนรู้ดังนี้ ศูนย์น้ำหมักชีวภาพจากเศษอาหาร โดยการนำเศษอาหารมาจัดทำน้ำหมักชีวภาพ กิจกรรมจัดทำป้ายนิเทศ จัดทำเอกสารเพื่อใช้ในการเผยแพร่ให้ความรู้นักเรียน บุคลากร ผู้ปกครอง และชุมชน ดำเนินการโดยคณะครู และคณะกรรมการนักเรียนฝ่ายจัดทำป้ายนิเทศ กิจกรรมเผยแพร่ให้ความรู้ แผ่นพับ และเพจโรงเรียนปลอดขยะ มีการจัดทำแผ่นพับให้ความรู้ และเผยแพร่ ประชาสัมพันธ์ผ่านเพจของโรงเรียนเทศบาล 2 วัดอ้อมใหญ่ กิจกรรมประชาสัมพันธ์เสียงตามสาย เผยแพร่ความรู้เรื่องการคัดแยกขยะ และการรักษาสิ่งแวดล้อมในบริเวณโรงเรียน โดยแกนนำนักเรียน 3. การจัดการขยะภายในโรงเรียนโดยใช้หลัก 3RS สถานศึกษามีเส้นทางการจัดขยะทั้ง 4 ประเภท โดยขยะเปียกนำไปทำน้ำหมักชีวภาพ ขยะรีไซเคิล ประดิษฐ์เป็นสื่อการเรียนการสอน สิ่งของเครื่องใช้ต่างๆ ขยะอันตราย คัดแยกเพื่อรอเทศบาลจัดเก็บ และขยะทั่วไป คัดแยกเพื่อให้เทศบาลจัดเก็บต่อไป ด้านของกิจกรรมการจัดการขยะทั้ง 4 ประเภทตามหลัก 3RS สถานศึกษาได้ดำเนินกิจกรรมดังนี้ กิจกรรมน้ำหมักชีวภาพจากเศษอาหาร ดำเนินการโดยนำเศษอาหารที่เหลือมาทำเป็นน้ำหมักชีวภาพ คณะครูจัดทำแผนบูรณาการ จัดการเรียนรู้น้ำหมักชีวภาพมีคุณค่า พัฒนาสิ่งแวดล้อม น้อมนำความพอเพียง ลดภาวะเสี่ยงโลกร้อน ตามหลัก 3RS กิจกรรม เปลี่ยนขยะเป็นเงิน นักเรียนแกนนำมีหน้าที่ชักชวนให้เพื่อนๆในห้องเรียน และรุ่นน้องที่ดื่มน้ำขวดพลาสติก ให้ดื่มให้หมดไม่ให้เหลือ แล้วนำขวดเปล่า หรือกระดาษที่เหลือทิ้ง ดำเนินการชั่งขายแต่ละห้องทุกเดือน แล้วจดบันทึกน้ำหนักขยะ มุ่งเน้นให้นักเรียนรู้คุณค่าของสิ่งของเหลือใช้ นำกลับมาทำให้เกิดมูลค่า และบูรณาการในการสร้างเสริมอาชีพให้กับนักเรียน กิจกรรมสิ่งประดิษฐ์จากเศษวัสดุเหลือใช้ การนำขยะที่ใช้ซ้ำได้ และขยะรีไซเคิล มาประดิษฐ์เป็นของใช้สื่อการเรียนการสอน กิจกรรมประดิษฐ์สื่อการเรียนการสอนจากขยะอันตราย วงเล็บจากแผ่นซีดี นำขยะอันตรายมาประดิษฐ์สื่อนวัตกรรม เพื่อใช้กับนักเรียน และส่งผลงานเข้าประกวด ได้รับรางวัลชนะเลิศ ระดับเหรียญทองของการแข่งขันทักษะวิชาการท้องถิ่นระดับภาคกลาง 4. ผลสำเร็จและความยั่งยืนของโรงเรียนปลอดขยะ สถานศึกษามีกระบวนการส่งเสริมและเผยแพร่ความรู้ความเข้าใจในโรงเรียนดังนี้ การทำกิจกรรมจัดทำป้ายนิเทศ การเผยแพร่สื่อทางเว็บไซต์เพจโรงเรียนปลอดขยะ การจัดทำแผ่นพับและประชาสัมพันธ์เสียงตามสายโดยนักเรียน ผู้ปกครองชุมชนได้ความรู้ สามารถคัดแยกขยะประเภทต่างๆได้ถูกต้อง นอกจากนี้โรงเรียนมีการสร้างจิตสำนึกและพฤติกรรมการจัดการขยะที่ดี โดยจัดกิจกรรมต่างๆ เช่น กิจกรรมเด็กดีสีอ้อมใหญ่ การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของผู้เรียน กิจกรรมโรงเรียนปลอดขยะ รักษาสิ่งแวดล้อม เป็นต้น 5. การจัดการขยะตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ สถานศึกษามีผลการดำเนินกิจกรรม การจัดการขยะที่ต้นทาง ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง กิจกรรม โรงเรียนปลอดขยะรักษาสิ่งแวดล้อม ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงดังนี้ 1. ช่วยลดปริมาณขยะลง 2. ประหยัดงบประมาณเพื่อใช้ในการกำจัดขยะ 3. ช่วยลดการสิ้นเปลืองพลังงานและทรัพยากร 4. ช่วยรักษาสิ่งแวดล้อม เกิดมลพิษต่อโลกน้อยลง ด้านการจัดการขยะเหลือศูนย์ มุ่งสู่การปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ สถานศึกษาได้ดำเนินกิจกรรมดังนี้ 1. กิจกรรมธนาคารขยะ ซึ่งจะส่งผลให้นักเรียน ครูมีความรู้เกี่ยวกับขยะประเภทต่างๆ ตลอดจนทราบถึงปัญหาและผลกระทบที่เกิดจากขยะ 2. กิจกรรมประดิษฐ์สิ่งวัสดุเหลือใช้ ทำให้มีปริมาณขยะรีไซเคิลในโรงเรียนลดน้อยลง สามารถลดภาวะโลกร้อนได้ โรงเรียนเทศบาล 2 วัดอ้อมใหญ่ นครราชวิทยาคาร ได้ดำเนินกิจกรรมโรงเรียนปลอดขยะ โดยจัดเป็นฐานการเรียนรู้จำนวน 8 ฐาน ดังนี้ ฐานน้ำหมักมหัศจรรย์ การดำเนินกิจกรรมการทำน้ำหมักชีวภาพ เพื่อลดปริมาณขยะเปียก โดยนำเศษอาหารจากการรับประทานไปทำน้ำหมักชีวภาพ สร้างคุณค่าจากของเหลือใช้ให้เกิดประโยชน์ ใช้แทนปุ๋ยเคมี ขจัดกลิ่นอันไม่พึงประสงค์ ลดต้นทุน และลดปริมาณขยะที่ตกค้างในโรงเรียนให้เหลือน้อยที่สุด ฐานชวนคิดพิชิต 3RS เป็นการส่งเสริมให้ความรู้ในการจัดการขยะ โดยใช้หลัก 3RS คือการลดใช้ โดยเป็นการลดปริมาณขยะในโรงเรียน การใช้ซ้ำ นำสิ่งของมาดัดแปลงให้ใช้ประโยชน์ได้อีกครั้ง และการรีไซเคิล ประดิษฐ์เป็นของใช้สื่อการเรียนการสอน ซึ่งผู้เรียนจะได้ฝึกคิดตามหลัก 3RS และการคัดแยกขยะ 4 ประเภท โดยเรียนรู้จากนักเรียนแกนนำรุ่นพี่สู่รุ่นน้อง ฐานเปิดประตูคลังสมบัติ ดำเนินการในรูปแบบธนาคารขยะ เป็นกิจกรรมที่ต่อยอดจากการคัดแยกขยะ การเปลี่ยนขยะให้เป็นสินทรัพย์ เป็นการบริหารจัดการขยะที่สามารถนำมาใช้ต่อหรือขายได้ โดยมีครูที่ปรึกษาประจำฐาน และนักเรียนแกนนำรับแลกขยะจากนักเรียน โดยขยะที่รับแลกจะแบ่งเป็น2ส่วน ส่วนแรกนำไปประดิษฐ์เป็นสื่อการเรียนการสอน ส่วนที่2ทางโรงเรียนจะนำไปจำหน่ายให้กับโรงรับซื้อต่อไป ฐานน้องกินจุ การเลี้ยงไส้เดือนเป็นอีกวิธีการหนึ่งที่จะเพิ่มปริมาณอินทรีย์ธาตุอาหารพืชให้แก่ดินโดยตรง จึงส่งเสริมให้นักเรียนได้เรียนรู้การเลี้ยงไส้เดือนทั้งในส่วนของวิธีการเลี้ยง ประโยชน์ และความสำคัญของมูลไส้เดือน ฐานบ่อดินอินทรีย์ การจัดทำถังขยะเปียกลดโลกร้อน โรงเรียนสนับสนุนและส่งเสริมให้นักเรียนนำเศษอาหารที่เหลือจากการรับประทาน ไปใส่ในถังขยะเปียก เพื่อลดภาระค่าใช้จ่าย โดยการใช้ปุ๋ยหมักที่เกิดจากถังขยะเปียก เพิ่มความอุดมสมบูรณ์ของดิน ลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม ตลอดจนลดปริมาณการปล่อยก๊าซเรือนกระจก ลดภาวะโลกร้อน นักเรียนจะได้เรียนรู้ความสำคัญของถังขยะเปียก ฐานถังรักโลก โดยนักเรียนจะนำเศษอาหารที่เหลือจากการรับประทานอาหารกลางวัน มาเทใส่ถังที่เตรียมไว้ คัดแยกขยะเปียก เพื่อนำไปใส่ในถังขยะเปียกลดโลกร้อนต่อไป ฐานการจัดการขยะทั่วไป สิ่งประดิษฐ์ โรงเรียนได้ดำเนินการคัดแยกขยะที่เป็นขยะรีไซเคิลนำมาให้นักเรียนและคุณครูร่วมกันประดิษฐ์เป็นสิ่งของต่างๆ เป็นสื่อการเรียนการสอนเช่น แผ่นซีดีที่เหลือใช้นำมาประดิษฐ์เป็นของเล่น จนส่งผลให้เกิดเป็นรางวัลแห่งความภาคภูมิใจ กับรางวัลชนะเลิศระดับการแข่งขันทักษะทางวิชาการระดับภาคกลาง ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และได้รับรางวัลชมเชยระดับประเทศ ในการแข่งขันงานมหกรรมการจัดการศึกษาท้องถิ่น ระดับประเทศณจังหวัดภูเก็ต การประดิษฐ์สิ่งต่างๆจากวัสดุเหลือใช้ เช่น ถุงนม ขวดพลาสติก และขยะต่างๆในโรงเรียน ส่งเสริมให้นักเรียนนำทรัพยากรที่มีอยู่เดิม กลับมาใช้อย่างคุ้มค่าและเกิดประโยชน์สูงสุด ฐานสวนเกษตรอินทรีย์ โรงเรียนได้ส่งเสริมการปลูกผักอินทรีย์ เพื่อเป็นการเรียนรู้การปลูกผักที่ไม่ใช้สารเคมี ไม่ใช้ปุ๋ยเคมี ปลอดภัยต่อผู้บริโภค และสภาพแวดล้อม เป็นการเรียนรู้ในรายวิชา และสามารถนำผลผลิตจากนักเรียนไปจำหน่ายแก่ผู้ปกครอง เกิดความภาคภูมิใจ และสร้างจิตสำนึกในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม จากที่ได้กล่าวมาทั้งหมด โรงเรียนเทศบาล 2 วัดอ้อมใหญ่ นครราชวิทยาคาร ได้ดำเนินการโรงเรียนปลอดขยะมาอย่างต่อเนื่อง จนส่งผลให้ได้รับรางวัล ผ่านเข้ารอบที่ 1 จากกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อม กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม นำความภาคภูมิใจร่วมกันมาสู่ผู้บริหาร คณะครูและนักเรียน วันนี้โรงเรียนเทศบาล 2 วัดอ้อมใหญ่พร้อมแล้ว ที่จะก้าวไปข้างหน้าดำเนินการโครงการปลอดขยะตามหลัก 3RS เพื่อเป็นต้นแบบการจัดการขยะอย่างมีประสิทธิภาพ สร้างจิตสำนึกที่ดี พร้อมทั้งน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรมาเป็นแนวทางปฏิบัติอย่างแท้จริงและยั่งยืนตลอดไป
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
แม้ไม่อาจเทียบหนึ่งในล้าน ลูกขอตั้งปณิธานสานสิ่งที่พ่อสร้างไว้ จะขอเดินตามรอยเท้าพ่อไปเหนื่อยยากเพียงไหน ไม่ทำให้พ่อผิดหวัง
ดังดอกผลต้นความรู้อยู่ที่นี่ ต้นความดีมีให้ปักปลูกรักษา